ช่วงวัยไหนทำหัตถการอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมหมอแพ็กจะมาเล่าให้ฟังนะครับ กลุ่มแรกนะครับก็คือเป็นกลุ่มช่วงอายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับ แต่ว่าปัญหาหลักๆของกลุ่มนี้คือจะเป็นเรื่องของงานผิวเป็นหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิวนะครับ หรือว่ารอยดำต่างๆ ที่เกิดจากการที่เราออกไปทำงาน หรือว่าสัมผัสสิ่งแวดล้อมต่างๆนะข้างนอกนะครับ เพราะงั้นโปรแกรมที่แนะนำเป็นอย่างยิ่งก็คือจะเป็น skin booster นะครับ หรือว่าวิตามินผิวนะครับ หรือถ้าเกิดใครมีสิวก็จะแนะนำโปรแกรมรักษาสิวนะครับ ส่วนอีกหัตถการหนึ่งรองลงมานะครับ ก็คือจะเป็นกลุ่มของเครื่องอัลตราซาวน์นะครับ ซึ่งเราจะไม่ได้เน้นในการยกกระชับเป็นหลักนะครับ แต่ว่าเราจะเน้นในการกระตุ้นคอลลาเจนชั้นบนนะครับ เพื่อที่จะทำให้ผิวหน้ายังดูเด็กยังดูฉ่ำวาวอยู่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่แนะนำก็คือจะเป็นโปรแกรมโบท็อกนะครับ โปรแกรมโบท็อกเนี่ยในคนอายุเท่านี้จริงๆแล้วยังไม่มีริ้วรอยอะไรมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเติมไปตั้งแต่อายุเท่านี้นะครับ ก็จะช่วยที่จะทำให้เราแก่ช้าลงนะครับ ริ้วรอยที่จะเกิดขึ้นกลายเป็นริ้วรอยถาวรได้น้อยลงนะครับ ช่วงถัดมานะครับ ก็คือเป็นช่วงอายุตั้งแต่ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับ ปัญหาของช่วงอายุนี้นะครับ ก็จะ baby fat ก็จะเริ่มหายไปนะครับ แล้วก็หน้าเริ่มหย่อนคล้อยนะครับ ผมริ้วรอยเริ่มมานะครับ ซึ่งหลักๆเลยโปรแกรมที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือเป็นโปรแกรม Botox นะครับ ก็คือเป็นการสตาร์ฟหน้าของเราไว้นะครับ ไม่ให้มีริ้วรอยนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นโปรแกรมฟิลเลอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งโปรแกรมฟิลเลอร์เนี่ยช่วยในเรื่องของการ support กระดูกหรือว่าเส้นเอ็นชั้นลึกนะครับ ผมไม่ให้หน้าเราหย่อนคล้อยลงไปกว่านี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำก็คือจะเป็นโปรแกรมยกกระชับนะครับ ช่วงนี้ก็จะเริ่มมีการหย่อนคล้อยของผิวบริเวณใบหน้านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นโปรแกรม Biostimulator นั่นเองนะครับ ที่กระตุ้นคอลลาเจนของเราทำให้หน้าเราดูยังกระชับอยู่ยังดูเด็กอยู่นะครับ แบบเป็นธรรมชาตินะครับ ช่วงอายุถัดไปนะครับ ก็คือจะเป็นช่วงอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีแล้วนะครับ ช่วงนี้กระดูกจะเริ่มทรุดเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ Baby Fat จะเริ่มหายไปเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาของวัยนี้นะครับ ก็คือจะมีร่องลึกที่เยอะนะครับ แล้วก็ผิวหน้าเริ่มหย่อนคล้อยนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆเลยโปรแกรมที่ควรเน้นนะครับ ก็คือจะเป็นโปรแกรมฟิลเลอร์นั่นเองนะครับ เราเติมเข้าไปเพื่อที่จะ support กระดูกแล้วก็เส้นเอ็นทำให้หน้าเรายังดูเด็กอยู่นะครับ ยังดูอายุไม่เยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดยังไม่ได้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นโปรแกรม Botox นั่นเองนะครับ เพราะว่า Botox เนี่ยเราต้องเอ่อต้องใช้คำว่าต้อง maintain ตั้งแต่อายุน้อยๆไปจนถึงอายุเยอะเลยนะครับ เพราะว่ายิ่งเรา maintain สม่ำเสมอมากเท่าไหร่นะครับ จะทำให้ริ้วรอยไม่ว่าจะเป็นหน้าผากตีนกาหรือว่าหว่างคิ้วนะครับ เกิดช้าขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือจะเป็นกลุ่มเครื่องยกกระชับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเครื่องอัลตราซาวด์เอยนะครับ หรือว่า Monopolar อาร์ เอฟ เอยนะครับ ก็จะทำให้หน้าเราดูยกกระชับแล้วก็ดูเด็กลงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ช่วงนี้อายุ สี่สิบ ปีนะครับ คอลลาเจนจะเริ่มน้อยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นควรที่จะมีการกระตุ้นคอลลาเจนให้ร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นโปรแกรม Biostimulator ก็แนะนำในช่วงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนช่วงสุดท้ายนะครับ ก็คือจะเป็นช่วงอายุ ห้าสิบ บวกขึ้นไปนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่หน้ามีการหย่อนคล้อยริ้วรอยเริ่มเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับโปรแกรมที่ตอบโจทย์เป็นอย่างมากนะครับก็ยังจะเป็นโปรแกรมฟิลเลอร์อยู่นะครับแล้วก็อย่างที่สองก็ยังจำเป็นอยู่ก็คือจะเป็นโปรแกรมโบท็อกซ์นะครับแต่ว่าเวลาที่อายุเยอะขึ้นกล้ามเนื้อของเราจะมีการฝ่อเล็กลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเติมโบท็อกซ์เข้าไปแล้วนะครับอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ตึงเท่าอายุน้อยๆนะครับผมโปรแกรมอัลตราซาวด์นะครับหรือว่า Biostimulator นะครับก็จะช่วยชะลอไม่ให้มีความหย่อนคล้อยของใบหน้าลงไปมากกว่านี้นะครับซึ่งที่เล่ามาเมื่อกี้นะครับจะเห็นได้ว่าแต่ละช่วงวัยปัญหาจะมีไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแต่ละคนนะครับก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันเช่นกันนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครยังมีความกังวลยังมีความสงสัยนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาแพทย์ได้เลยนะครับ